หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 31 เชลยคนใหม่ยันกายลุกขึ้น สายตามองไปที่เชลยที่ตายไปเมื่อครู่ สิบเอกบิลเขาตายแล้ว โอ้กอดเขาเป็นอะไรตาย แล้วทำไมไม่จัดการเรื่องศพให้เขาก่อนล่ะ เขาเป็นอะไรตายน่ะเหรอ เขาก็เป็นเชลยตายนะสิ ส่วนเรื่องศพเราต้องรอคำสั่งก่อน ต้องใช้เวลานานพอสมควรเกี่ยวกับรายละเอียดในการจัดการศพ พวกที่อยู่ก่อนต่างเล่าเรื่องภายในคุกแห่งนั้นให้แก่คนที่มาใหม่ฟังอย่างละเอียด เพื่อให้เขาได้รู้ตัวไว้ การที่รู้ตัวก่อนอาจจะทำให้เกิดการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้น กระทั่งคนที่มาใหม่รู้และเข้าใจอย่างซาบซึ้งแล้วว่า เวียดกงไม่มีมนุษยธรรมแก่เหล่าศัตรูแม้แต่น้อย ในค่ายเชลยศึกไม่มีคำว่าสนธิสัญญาเจนีวาที่โลกทำกัน อาหารถูกยกมาวางที่กลางลาน เชลยทั้งหมดเข้าแถวกันเองตามระเบียบ ผู้คุมวางถังข้าวลงแล้วเดินจากไปเหมือนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นหมา 3-4 ตัวที่ถังข้าวปีนปากถังเอาปากงับข้าวด้วยความหิว หมาของผู้คุมมีศักดิ์ศรีเท่ากับผู้คุม เชลยไม่มีสิทธิ์จะไปไล่หรือตีมัน เมื่อมันอยากกินต้องปล่อยให้มันกินไป หรือมันอยากจะกัดใครก็ต้องปล่อยให้กัด นี่เป็นกฎของคุก อาหารมื้อนั้นซึ่งเหมือนกับทุกๆมื้อที่ผ่านมา เชลยคนใหม่ต้องกล้ำกลืนกระเดือกเข้าปาก เพราะหากไม่ทำมีหวังอดตาย ข้าวที่มีข้าวสารกับข้าวเปลือกอย่างละครึ่ง บางครั้งต้องทนเคี้ยวแกลบให้มันแหลก แล้วกลืนเข้ากระเพาะไป กับข้าวที่มีผักสารพัดชนิด เท่าที่จะหาเก็บได้ในป่าและในหมู่บ้าน จะเป็นยอดอ่อนยอดแก่ หรือแม้แต่ผักที่เน่าแล้วเอามารวมกัน ทั้งที่หั่นและไม่ได้หั่น ต้มแล้วใส่เกลือเพียงอย่างเดียว ก็พร้อมแล้วสำหรับคนที่ถูกเรียกว่าเชลย เป็นอย่างนี้ทุกมื้อทุกวัน ใน1เดือนจะได้กินเนื้อซึ่งจะเป็นเนื้อหมู เนื้อควาย เนื้อวัว หรือเนื้ออะไรก็แล้วแต่1ครั้ง แต่ที่ไม่มีทางได้ลิ้มรสเลยก็คือเนื้อหมาที่เป็นอาหารโปรดประจำชาติของพวกเวียดนาม ทอม วันนี้คุณว่ามันจะต้อนรับเมเจอร์เนลสันยังไง ลองทายสิ หมายความว่าไง Sergeant พันตรีเนลสันคนที่มาใหม่ต้องงุนงงต่อคำพูดนั้น เราหันมามองหน้าร้อยเอกทอมมี่ แน่นอน Sergeant มันก็ต้องมีแน่นะ ผมว่า2เกมแรกนะคือเอาแห่ประจานในหมู่บ้านที่นี่ อีกเกมก็อาจจะเป็นเกมหมาล่าคนก็ได้ เพราะอันหลังเนี่ยดูเหมือนจะว่างเว้นมาเกือบเดือนแล้ว หมายความว่าไงเกมหมาล่าคนน่ะ ก็หมายความว่ามันจะปล่อยให้เมเจอร์หนีแล้วมันก็ให้หมาออกดมกลิ่นล่าสิ ไอ้คนไม่เท่าไหร่หรอกเราอาจหนีรอดได้ แต่ไอ้หมาเนี่ยสิไอ้พวกนี้ร้ายชะมัด มันดมกลิ่นเก่งจริงๆ เคยมีคนหนีรอดไหม เคยเหมือนกัน คือรอดตายจากที่นี่ แต่ต้องไปอยู่ในป่า พันตรีเนลสันถึงกับหน้าซีดเพราะไม่คิดว่าจะมีความหฤโหดแบบนี้หลงเหลืออยู่ในโลก แล้วเราควรทำไงดีกับไอ้หมาพวกนี้ไอ้วิธีการนะมีเยอะแยะแต่ทำไม่ได้เพราะเราไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์น่ะ ความเงียบเข้าปกคลุมทันทีข้าวสารปนข้าวเปลือกที่กลืนลงคอยากอยู่แล้วกลับยากเพิ่มขึ้นอีกในใจของพันตรีเนลสันคิดอยู่ว่าคราวนี้หรือชาตินี้จะมีโอกาสได้กลับคืนสู่บ้านเมืองหรือไม่เท่านั้นการที่ต้องตายนั้นเขาควรจะตายด้วยน้ำมือตัวเองหรือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายศัตรู สายตาทุกคู่ต่างให้ความสนใจแก่สมาชิกใหม่พันตรีเนลสันนักบิน B-52 จากกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในใจนั้นเปี่ยมไปด้วยความเวทนาสงสารความที่ตนเคยโดนมาแล้วจึงรู้ดีว่าเกมหมาล่าคนนี้มันเหี้ยมโหดเพียงใดความสงสารเกิดขึ้นในความรู้สึกแต่ก็สุดที่จะเข้าช่วยเหลืออะไรได้ในยามนี้ทุกคนต่างต้องพึ่งพาอาศัยได้แต่ตัวเองเท่านั้นชีวิตที่เก็บรักษามานานจะต้องพยายามเก็บรักษาต่อไปอีกผู้คุมทหารเวียดนามเหนือนั้นไม่มีความเมตตาแม้แต่น้อยความโหดเหี้ยมของพวกมันเกิดจากอุดมการณ์ที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เกิด อเมริกาคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของมันของเวียดนามเหนือ การปฏิบัติการโจมตีทำลายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดเมื่อมีกองทัพสหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องการรบครั้งนั้นฝ่ายเวียดนามเหนือจะทำการประโคมข่าวทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนของมันรู้อย่างกว้างขวางว่าทั้งหมดนั้นเป็นการกระทำของสหรัฐการที่ได้รับการปลูกฝังในสิ่งที่ฝ่ายตนเองได้รับแต่ความโหดร้ายจากการกระทำของคนอื่นย่อมเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ความเกลียดชังนั้นต้องฝังลึกลงไปในจิตใจและสายเลือด เวียดนามเหนือมีการรณรงค์ให้ประชาชนของตนเกลียดชังสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่เกิดทั้งนี้เพื่อเป็นการหวังผลระยะยาวตามแนวความคิดของโฮจิมินห์ใครจะเชื่อบ้างว่าแม้แต่โจทย์เลขคณิตที่สอนเด็กยังเขียนว่าวันหนึ่งในฤดูร้อนอันอบอุ่นเครื่องบินของอเมริกันมาทิ้งระเบิดทำลายประเทศเวียดนามจำนวน10ลำปรากฏว่าถูกนักรบทหารกล้าของเวียดนามยิงตก5ลำคำถามคือเครื่องบินอเมริกาเหลือกี่ลำ หรือบางคำถามที่ว่าประชาชนเวียดนามเหนือที่รักแต่ความสันติสุขกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ในนาจำนวน150คนเวลาต่อมาเครื่องบินอเมริกาได้มาทิ้งระเบิดใส่ชาวนาตาย90คนคงเหลือชาวนาที่เกี่ยวข้าวอีกกี่คน เด็กเล็กที่ถูกหัดให้เล่นกับของเล่นประเภทอาวุธเช่นปืนสิ่งที่นำมาทำเป็นเป้าคือรูปทหารอเมริกันเป็นต้นเมื่อคนเหล่านี้เติบโตขึ้นมามีหรือที่เขาจะไม่เกลียดชังสหรัฐอเมริกาดังนั้นคราใดที่พวกเขาพบเห็นทหารสหรัฐสิ่งที่เขาต้องทำคือการระบายความแค้นประชาชนทุกคนจะยึดมั่นในผู้นำอย่างเหนียวแน่นพ่อแม่จะสอนเด็กว่าใครคือพระเจ้าเด็กจะตอบว่าลุงโฮเสื้อผ้านี้ใครให้เด็กจะตอบว่าลุงโฮรวมทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคนของเขาล้วนเป็นสิ่งที่ลุงโฮจิมินห์ให้ทั้งสิ้น เฉลยทั้งหมดกลับมารวมกันอีกครั้งหลังอาหารมื้อนั้นพันตรีเนลสันกลายเป็นไข่แดงอยู่กลางวงล้อมของทุกคนคำถามส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกมากกว่าคำถามที่พันตรีเนลสันจะได้ถามพวกที่อยู่ก่อนซึ่งดูเหมือนจะเป็นการเห็นแก่ตัวอยู่บ้างแต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อทุกคนที่อยู่มาก่อนนั้นต่างปรับตัวให้เข้ากับความลำบากได้ทุกชนิดแล้วความคิดที่ฝังแน่นกับการที่จะมีโอกาสรอดออกไปยังมีบ่อยครั้งที่บางคนพยายามที่จะแหวกหรือหลบหนีจากค่ายกักกันนี้ไปให้ได้บางคนตายระหว่างทางบางคนกลับมาตายที่เก่าทั้งนี้และทั้งนั้นล้วนถูกตามล่าจนหนีไม่รอดทั้งสิ้น แล้วเสียงคุยกันก็เงียบลงทันทีเมื่อมีเสียงเรียกจากผู้คุม ไอ้พันตรีเนลสันออกมา ผู้คุมที่เป็นหัวหน้าค่ายพร้อมด้วยลูกน้องติดตามอีก 5-6 คนที่มีอากาพร้อมในมือยืนประกบอยู่ข้างในลักษณะของการคุ้มกัน เฉลยศึกต่างหันหน้ามองทางคนที่เรียกพันตรีเนลสันพันตรีเนลสันได้ยินเพื่อนที่อยู่ข้างๆบอกให้ออกไปพบกับมันแกจึงค่อยๆกระย่องกระแยงเดินออกมาจากกลุ่มโซ่ตรวนที่ล่ามขาไว้จากความที่ยังไม่คุ้นเคยทำให้การเดินไม่คล่องจนบางครั้งต้องล้มลงเพราะสะดุดโซ่ตัวเองสร้างความเวทนาแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากแต่ก็สุดที่จะช่วยเหลืออะไรได้ ทุกคนต่างนิ่งอึ้งไปทำได้เท่านั้นเองกระทั่งคนที่ถูกเรียกออกมายืนเด่นอยู่ด้านหน้า ไอ้เฉลยจักรวรรดินิยมทุกคนพวกเจ้าจงฟังทางนี้ยังมีใครที่คิดหนีอีกไหมตัวอย่างมีให้ดูมากมายหากใครต้องการจะลองก็เชิญไอ้บักคำภูที่มันยังอยู่คุกน้ำตอนเนี้ยมันกำลังจะบ้ามันกำลังจะตายใครอยากเอาเป็นตัวอย่างเชิญเลยเรายินดีบอกแล้วว่าคุกแห่งนี้ไม่เคยมีใครหนีรอดไปได้แม้แต่รายเดียวตั้งแต่ก่อตั้งมา ไอ้คนพูดเงียบไปสายตามองกลาดไปที่เฉลยทุกคนซึ่งไม่มีใครอยากจะสบตามันการที่ไม่อยากเห็นหน้ามันก็เพราะความเกลียดนั่นเองแล้วไอ้คนที่ออกมาพูดก็เริ่มพูดต่อไปอีกเฉลยใหม่ไอ้พันตรีเนลสันวันนี้มันต้องได้รู้จักกับบทเรียนหากวันต่อไปมันคิดที่จะหนีวันนี้เราจะให้เขาหนีให้หนีเข้าใจไหมหนีหนีหนีไปเลยหนีไปให้รอด มันพูดเหมือนคนที่คลั่งแค้นสติกำลังจะวิปลาสมันหันไปมองพันตรีเนลสันแล้วพูดต่อ ไอ้พันตรีเนลสันเราให้เจ้าหนีหนีไปให้ไกลหนีไปให้ได้หนีไปให้เร็วเราไปให้รอดด้วยเราจะให้เจ้าหนีเข้าใจไหมถ้าเจ้าหนีรอดเราจะปล่อยเจ้าแต่ถ้าเจ้าหนีไม่รอดเจ้าจะเลี้ยงไม่โตอย่าลืมต้องหนีให้รอดเข้าใจไหมมันพยายามย้ำคำว่าหนีไปให้รอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งนี้เพื่อให้เกมการล่ามันออกรสยิ่งขึ้นเมื่อฝ่ายหนีได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วมันก็จะล่าอย่างสุดความสามารถเหมือนกันเกมจะออกรสก็เมื่อคู่ต่อสู้สูสีกัน มึงจะให้กูไปทั้งโซ่ตรวนอย่างเงี้ยเหรอไอ้นรก ทันทีที่พันตรีเนลสันพูดจบ สมุนคุ้มกันใช้หลังมือซัดเข้าเต็มใบหน้าเล่นเอาคนที่ถูกหลังมือส่วนเซล้มลงกองกับพื้นดินเพราะไม่มีแรงที่จะยืนทรงตัว มึงไม่รู้หรือไงว่าที่นี่ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นทำไมไม่ได้ถามคนเก่าเลยหรือไงถอดเสื้อออก พันตรีเนลสันค่อยๆยันตัวลุกขึ้นไอ้เวียดนามเหนือที่เป็นลูกสมุนกระชากเสื้อเขาออกอย่างไร้ปราณีจนเสื้อชุดนักบินตัวนั้นฉีกขาดไม่มีทางเอามาใส่ได้อีกร่างท่อนบนที่เปลือยเปล่าทำให้มองเห็นบาดแผลเล็กใหญ่เต็มตัวทั่วร่างบางแผลแห้งแล้วบางแผลถูกล้างใหม่เมื่อตอนถูกกระชากเสื้อทำให้เลือดไหลออกมาอีกใบหน้าของพันตรีเนลสันบ่งบอกถึงความเจ็บปวดยังเห็นได้ชัด ไปไปได้เลยพันตรีไปโน่นประตูออกไป ผู้คุมไล่อย่างกับหมูกับหมาพันตรีเนลสันยังสับสนอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีเพราะไม่รู้ระเบียบที่นี่จนเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มส่งเสียงบอกให้ไปนั่นแหละจึงต้องกระย่องกระแย่งออกเดินประตูเปิดรอไว้แล้วพร้อมทหารถืออาก้า4 คน ความเงียบที่ทุกคนไม่รู้จะปริปากพูดเรื่องอะไรในตอนนั้นสายตาต่างจ้องมองไปที่ร่างของเชลยคนใหม่ที่เริ่มประเดิมเกมไล่ล่าครั้งแรกเขาพยายามกระโผกกระเพกเดินไปอย่างตั้งใจมือข้างขวากุมโซ่ตรวนไว้ไม่ให้พันขาไอ้พวกผู้คุมที่ออกมาส่งตอนนี้กลับเข้าไปหมดแล้วเชลยเหล่านี้ไม่สงสัยเลยว่าทำไมมันจึงยังไม่ออกตามคนที่มันปล่อยให้หนีไปทั้งนี้มันแน่ใจพอที่จะให้ล่วงหน้าไปก่อนถึง2 ชั่วโมงมันก็ยังตามทัน